ผู้เล่นในตลาดเนี่ยถามคำถามผิด
ค่ะ
ผู้เล่นในตลาดมักจะถามว่าดอกเบี้ยจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่ผมว่าคำถามที่ผู้เล่นในตลาดควรจะถามคือว่า FED เนี่ยขึ้นดอกเบี้ยได้สูงสุดเท่าไหร่เศรษฐกิจมันถึงจะไม่ตาย
ดอกเบี้ยของไทยเนี่ยอาจจะมีโอกาสขึ้นต่อได้นะคะแต่คงไม่เร็วและไม่ได้แรง
ถ้าจะเอาเงินเฟ้อลงเนี่ยยากมากในอดีต recession หนักๆในเศรษฐกิจมันมาพร้อมกับวิกฤตทางการเงิน
ผมไม่ได้มองว่าดอลลาร์มันจะล่มสลาย มันล่มสลายไปแล้ว ถ้ามองภาพยาวอ่ะ
ค่ะ
มัน trending down ตลอดจนในที่สุดมันควรที่จะ normalize ที่ศูนย์หรือลงไปต่ำกว่านั้น